อาจารย์เขาบอกเนี่ย
อืม
แป๊บเดียว ได้เลยสบาย
อ๋อเกลี่ยสีอ๋อเกลี่ยสีนี่ยังไงยังไม่เข้าใจเกลี่ยสี
การเกลี่ยสีนี่ก็คือครั้งแรกเนี่ยเราจะลงโทนพวกเฉดอะไรที่มัน อ่อนๆแล้วก็ค่อยไล่เข้มเนี่ยนะอย่างที่อาจารย์แกทำเนี่ยลองดูได้เลย แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในการทำเค้กวันเกิดได้
อ
เพราะว่าเราก็เป็นศิลปะแขนงหนึ่งเหมือนกัน
ืม อืม
ผมมาฝากตัวเป็นศิษย์แกยังไม่เคยรับศิษย์ใครทีเลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่เรามันต้องเหมือนกับหนังจีนกำลังภายในมันต้องมาตื้อกันมาเฝ้ามานอนมาดูทุกวัน
อ่า ใช่ใช่
ต้องเป็นแบบนั้น
และเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์สอนก็คือการตีสเกล
อืม
อันนี้คือมาจากกระดาษ A4 เพราะว่าไม้อัดที่ว่ามันเท่าไหร่นะ2 เมตร 2 เมตรกับ 1.4 เมตรเนี่ย
สองเออ
ใช่ การที่ว่าเราเอากระดาษ A4 มาแล้วก็เอาภาพร่างเนี่ยหลายๆภาพมาซ้อนกันเนี่ยเราตีสเกลแล้วเราก็ขยายใหญ่ไม้อัดนี่บางทีไม่พอก็ต้องต่อนั่นแหละมานั่งดูแป๊บเดียวเอง
อ๋อ ต้องต่อ
ที่เหลือก็คือต้องใช้เวลา
อ๋อสมัยโบราณรถแห่มันต้องต่อไม้อัด
อืม
ใช่ใช่ต้องต่อไม้อัด
ไม้อัดมันเท่าไหร่แล้วนะ 24กับเมตรยี่
สองสี่หรือว่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่24กับเมตรยี่ มาตรฐาน ไปแล้วครับเดี๋ยวผมไปทำงาน
อ่า
พอเลย <laughs> ขอบคุณมากครับแวะ
อ๋อ อืม
ไปแล้วครับไปแล้วครับฝากตัวเป็นศิษย์แล้ว
มา
เออ ลงมาเรื่อยๆแบบเนี้ยแหละ
แล้วฝีมือจริง
อืมสวยสวยสวย
เดี๋ยวนี้ คนทำแบบนี้หาได้ยากแล้ว เพราะเดี๋ยวนี้เขาปริ้นไวนิลกันหมดแล้ว
แบบนี้วันนี้หัวใจอืม
ควรอนุรักษ์ไว้ Clint Eastwood Charles Bronson
เห็นไหมครับ
การเกผมทิ้ง
อ่า เก่งเก่งน้องบ้าวนี่ก็เก่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ สี่แยกกลางเมืองนะครับเรามาเจอศิลปิน ช่างวาดรูปโรงภาพยนตร์สมัยก่อน ก็เรียกวิกหนังช่างวาด รูปวิกหนังนะครับช่างวาดรูปวิกหนังหรือโรงภาพยนตร์สมัยก่อนซึ่ง โรงภาพยนตร์เดียวๆไม่มีแล้วตอนนี้ มีแต่โรงหนังในห้าง โรงภาพยนตร์ในห้างสมัยก่อนก็เรียกวิกหนังนะครับ ท่านก็อนุรักษ์เป็นศิลปินอนุรักษ์งานฝีมือของแกไว้ ให้คงดำรงคงอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยกกลางเมืองท่านประกอบอาชีพหลักก็คือขายก๋วยเตี๋ยวแชมป์นะครับที่หลังโคลิเซียม ในเขตเทศบาลเมืองพัทลุง ถ้าท่านผู้ใดสนใจก็มาได้ มาเยี่ยมชม แล้วก็มาติดต่อมาพูดคุย ได้นะครับ